เผยข้อมูล Samsung Galaxy M หกสอง ผ่าน กสทช แล้ว ให้แบตเตอรี่จัดหนัก เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เตรียมเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ เผยข้อมูล Samsung Galaxy M หกสอง ผ่าน กสทช แล้ว ให้แบตเตอรี่จัดหนัก เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เตรียมเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ Samsung Galaxy M หกสอง ถูกเปิดเผยมาจากทางการตรวจสอบของ เอฟ ซี ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จึงได้เผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ ล่าสุดก็ได้มีข่าวดีสำหรับแฟนๆชาวไทยครับเพราะสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M หกสอง ที่มีรหัสโมเดลว่า เอส เอ็ม เอ็ม หกสองห้า เอฟ ดี เอส ได้ผ่านการตรวจรับรองจาก กสทช เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ จากรายงานที่เผยมาตาค่ะ จากรายงานที่เผยมาคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M หกสอง จะใช้ชิป Exynos เก้าแปดสองห้า ให้แรมมาที่ หก กิก พร้อมรอม หกสิบสี่ กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย One ยู ไอ สามจุดศูนย์ ครับ นอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลจากการตรวจสอบโดย เอฟ ซี ซี ก่อนหน้านี้ระบุว่า Samsung Galaxy M หกสอง ให้แบตเตอรี่จัดหนักถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ และรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มี Wi-Fi Dual Band สี่ จี แอล ที อี และ Dual SIM อีกด้วยครับ โดยก่อนหน้านี้ Samsung Galaxy M หกสอง เคยถูกนำไปทดสอบบน Geekbench แล้วครับ โดยทำคะแนน Benchmark แบบ Single Core ได้ เจ็ดร้อยแปดสิบหก คะแนน และแบบ Multi Core ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คะแนนครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆ อย่างดีไซน์หรือวันวางจำหน่าย ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเผยออกมานะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ